สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตข่าวสารล่าสุด เกี่ยวกับทางมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมากันค่ะ เพราะจากที่ทางเพจ ASEAN Skyline ได้โพสต์ภาพมอเตอร์เวย์สายนี้แล้วก็มีแคปชั่นว่า ถนน สิบ เลนสู่ภาคอีสานของประเทศไทย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สอง หรือถนนมิตรภาพ ขนาด หก ช่องจราจร ระยะทาง ห้าร้อยเก้า กิโลเมตร ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด มอเตอร์เวย์ระหว่างเมืองสายใหม่ เอ็ม หก ทางยกระดับ ขนาด สี่ ช่องจราจร และทางพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร เปิดใช้อย่างเป็นทางการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตั้งใกล้เขื่อนลำตะคอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ประเทศไทย โดยหลังจากที่มีการโพสต์ภาพดังกล่าวนะคะ จึงทำให้มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย แต่ก่อนจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินั้น จะขอพามาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดกันก่อนค่ะ ถนนมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมา หรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอินนครราชสีมา หรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เอ็ม หก เป็นแนวเส้นทางโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอินนครราชสีมา มีระยะทางรวมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร โดยออกแบบให้มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ มีจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันออก ถนนกาญจนาภิเษก อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และไปสิ้นสุดที่บริเวณทางเลี่ยงเมืองจังหวัดนครราชสีมา ทางด้านตะวันตก อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วในขณะนี้ภาพรวมของการดำเนินการสร้างนั้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เนื่องจากแบ่งงานโยธาออกเป็น สี่สิบ สัญญา ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ ยี่สิบสี่ สัญญา ความก้าวหน้าภาพรวมก็คือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะได้เปิดทดลองให้บริการช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นั่นก็คือช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากปากช่องจนถึงเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตรจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะสามารถเปิดทดลองให้บริการได้ พร้อมทั้งทดสอบระบบด้วย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเปิดให้บริการได้แบบเต็มรูปแบบค่ะ โดยตลอดแนวเส้นทางจะมีทางแยกต่างระดับ เพื่อเชื่อมต่อโครงการกับทางหลวงสายสำคัญสำคัญ มีทั้งหมด สิบ แห่งได้แก่ หนึ่ง ทางแยกต่างระดับบางปะอิน หนึ่ง สอง ทางแยกต่างระดับบางปะอิน สอง สาม ทางแยกต่างระดับวังน้อย สี่ ทางแยกต่างระดับหินกอง ห้า ทางแยกต่างระดับสระบุรี หก ทางแยกต่างระดับแก่งคอย เจ็ด ทางแยกต่างระดับมวกเหล็ก แปด ทางแยกต่างระดับปากช่อง เก้า ทางแยกต่างระดับสีคิ้ว สิบ ทางแยกต่างระดับนครราชสีมา พร้อมด่านเก็บค่าผ่านทางจำนวน เก้า แห่งค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ด่านบางปะอิน สอง ด่านวังน้อย สาม ด่านหินกอง สี่ ด่านสระบุรี ห้า ด่านแก่งคอย หก ด่านมวกเหล็ก เจ็ด ด่านปากช่อง แปด ด่านสีคิ้ว เก้า ด่านขามทะเลสอ และนอกจากนี้นะคะ ก็ได้จัดให้มีที่พักริมทางและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้ใช้ทางตลอดเส้นแนวโครงการโดยแบ่งเป็น สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง จุดพักรถก็คือ วังน้อย หนองแค สระบุรี ปากช่อง ทับกวาง ลำตะคอง ขามทะเลสอ ต่อมาก็คือ สอง สถานที่บริการทางหลวงจำนวน สอง แห่งก็คือ สระบุรี สีคิ้ว แล้วก็ สาม ศูนย์บริการทางหลวง หนึ่ง แห่งคือปากช่องค่ะ และจากข่าวคราวความอัปเดตล่าสุดของมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมานี้นะคะ ก็ได้มีชาวต่างชาติแสดงความคิดเห็นโดยการคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพจอาเซียนสกายไลน์ไว้นะคะว่า นี่เป็นหายนะทางสิ่งแวดล้อมที่รังแต่จะกระตุ้นให้มีการขับขี่มากขึ้น ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขึ้น และอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น การสร้างมอเตอร์เวย์สายใหม่ในช่วงเวลาที่โลกร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ แทนที่จะลงทุนกับรูปแบบการขนส่งที่ยั่งยืนกว่านั้น ถือเป็นการเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิง จึงได้มีคนไทยนะคะตอบกลับไปว่า คุณไม่เข้าใจหรืออย่างไร มันไม่ใช่อุปสงค์ชักนำ แต่สิ่งที่ทำคือการแก้ปัญหาคมนาคม ซึ่งมันติดขัดมากปริมาณคนที่ต้องการเดินทางและขนส่งมีมาก คุณเคยติดอยู่บนถนนเป็นเวลานานๆไหม คุณจะแก้ปัญหาอย่างไร ในเมื่อคนจำนวนมากต้องการที่จะเดินทาง แต่ทางมีจำกัด คุณจะให้เขางดเดินทาง งดขนส่งสินค้าหรืออย่างไร ประเทศคุณไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ละสิ สิ่งที่คุณคิดมันอาจถูกต้องในประเทศแถบยุโรป เพราะประเทศบางประเทศในยุโรปมีประชากรแค่เท่ากับหนึ่งจังหวัดของไทย เช่นเดียวความคิดเห็นต่อมาที่ได้ตอบกลับคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องกลัวการกลับมาใช้ถนนเมืองไทยว่าจะทำให้โลกร้อน เพราะประเทศไทยมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับอเมริกา ยุโรป และจีนที่ทำให้โลกร้อน ประเทศไทยได้เข้าร่วมข้อตกลงลดภาวะโลกร้อน และรัฐบาลสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง ในขณะที่ชาวต่างชาติคนอื่นๆ ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสายมอเตอร์เวย์นี้ว่า การเชื่อมต่อถนนมอเตอร์เวย์และคุณภาพถนนประเทศไทยนั้นช่างน่าประทับใจ เช่นเดียวความเห็นต่อมา โครงการยอดเยี่ยมทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมาก็พูดถึงประสบการณ์ที่เคยใช้ถนนในประเทศไทย ข้อดีเกี่ยวกับถนนส่วนใหญ่ในประเทศไทยคือฟรี ความทรงจำของฉันคือขับรถจากพิษณุโลกไปเชียงใหม่เกือบทุกเดือนขณะทำงานอยู่ที่นั่น ความเห็นถัดมาก็ได้บอกว่า เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ฉันไปเที่ยวที่นี่ด้วยละ เช่นเดียวความคิดเห็นถัดมานะคะ ที่บอกว่าเคยขับรถผ่านเส้นนี้ด้วย เคยขับรถผ่านไปแถวนั้นแล้วได้เห็นสิ่งนี้ มันเป็นภาพที่ยอดเยี่ยม น่าทึ่งที่วิศวกรสามารถออกแบบและสร้างได้ ปีหน้าฉันหวังว่าจะได้ขับรถไปที่นั่นอีก มันดูเกือบจะเสร็จแล้วตอนที่ฉันเดินทางไปตามถนนมอเตอร์เวย์เส้นนี้ ความเห็นต่อมาก็ชมว่า ว้าว ถนนมอเตอร์เวย์สวยจัง ไอเดียดี สุดยอดวิศวกรรม ขณะที่ความเห็นถัดมานั้นบอกว่าเศร้าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศตนเองค่ะว่า เมื่อฉันเห็นถนนแบบนี้ ฉันร้องไห้ให้กับประเทศของฉัน ประเทศไนจีเรีย ความเห็นต่อมานั้นชื่นชมว่า หลายปีมานี้ประเทศไทยมีความเจริญทางด้านคมนาคมเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกันความเห็นต่อมาก็ชมว่า ยอดเยี่ยม ภูมิใจที่ได้เป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเห็นต่อมานั้นก็ชมว่าวิวข้างบนนั้นสวยจริงๆ ขับรถผ่านถนนมอเตอร์เวย์เมื่อไม่กี่เดือนก่อน วิวถนนข้างบนนั้นมันน่าทึ่งมาก ความเห็นต่อมาก็ได้ชมอีกว่า นั่นเป็นมอเตอร์เวย์ที่สวยงามและถูกสร้างในประเทศไทย ขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่า เคยขับไปแล้วรถติดมาหลายครั้ง หวังว่าจะเสร็จเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นมอเตอร์เวย์ที่ดี ขณะที่ความเห็นถัดมานั้นสมมุติเหตุการณ์ว่า ว้าว ถ้าฉันป่วยและผ่านที่นี่ไป ฉันคงดีขึ้น ความเห็นต่อมาก็ได้ชื่นชมอีกว่า ว้าว ล้ำโลกไม่แพ้ใคร ว้าว ว้าว เช่นเดียวกันกับความเห็นต่อมา สถาปัตยกรรมที่ยอดเยี่ยม ส่วนความเห็นถัดมาก็ได้ชื่นชมว่า มอเตอร์เวย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่ความเห็นต่อมานั้นงงว่า เฮ้ย เปิดอีกสองปีเหรอ เปิดในปี สองพันยี่สิบห้า แต่เดี๋ยวก่อนนี่มันแค่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีความคิดเห็นทำนองนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมมันอีกตั้งสองปีเลยเหรอ ทั้งๆที่มันน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ ซึ่งก็มีจำนวนชาวต่างชาติสงสัยประเด็นนี้ไปไม่น้อยเหมือนกันค่ะ ในขณะที่ความเห็นจากชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งนะคะ ได้เปรียบเทียบบ้านเมืองเรากับของประเทศเขาว่า ความเร็วในการพัฒนาของไทย เมื่อไหร่ชาวฟิลิปปินส์จะพร้อมโดยเฉพาะในการพัฒนา สร้างสรรค์โครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งทางรถไฟของมินดาเนาจนถึงตอนนี้เป็นเพียงแค่กระดาษ เช่นเดียวความเห็นถัดมานะคะ ที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ได้เปรียบเทียบเอาไว้เหมือนกันว่า มันน่าทึ่งมาก ลองนึกภาพว่าถนนสิบเลนในประเทศไทยถูกใช้อย่างกว้างขวาง ในขณะที่ฟิลิปปินส์ไม่มีโครงสร้างแบบนี้ เพราะพวกเขาทั้งหมดทุจริต ส่วนความคิดเห็นถัดมานะคะ ชาวต่างชาติก็ได้ชื่นชมอีกว่า ว้าว ถนนมอเตอร์เวย์สวยๆ น่าไปจัง สุดยอดไอเดียวิศวกรรม ความเห็นถัดมาก็ชมอีกเช่นเดียวกันว่า สุดยอดมากเลย ยินดีด้วยนะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นจากชาวต่างชาติค่ะ ซึ่งทางนี้เองก็เคยขับผ่านขอบอกเลยว่าวิวสวยมากจริงๆ แล้วเพื่อนๆคนไหนเคยใช้มอเตอร์เวย์สายนี้กันบ้างแล้ว เป็นยังไง เล่าสู่กันฟังได้นะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ